สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วค่ะ วันนี้วารุตาจะพามาเดินเล่นใน park แห่งหนึ่งค่ะ ในเมืองเอเซนชื่อว่าสตัด การ์เทนในเมืองเอเซนประเทศเยอรมันค่ะ ในสวนสาธารณะนี้นะคะ จะมีอาคารหลังใหญ่อยู่หลังหนึ่งค่ะ หลังนี้นะคะ เป็นหลังที่ใช้สำหรับการแต่งงานหรือการจัดการสัมมนาใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเราเดินกันไปอีกนิด เดี๋ยววรุตาจะหันกล้องไปดูนะคะว่าความกว้างใหญ่ของตัวอาคารตรงนี้ที่อยู่ท่ามกลางสวนสาธารณะนี้ใหญ่ขนาดไหน มองภาพทางนี้ยังไม่ชัดความใหญ่โต เดี๋ยวเราเดินลุยกันไปมุมนู้นก่อนนะคะ เดินกันไปชมบรรยากาศวันแห่งความสวยงามกันไปด้วยกันนะคะ ทางสวนสาธารณะเขาจะมี ม้านั่งให้นะคะ พร้อมกับถังขยะไว้ให้ด้วยนะคะ ใครนั่งดื่มนั่งทานอะไรก็สามารถที่จะทิ้งขยะ ลงถังได้เลยค่ะ สวนสาธารณะ ฟังเสียงนกร้องดื่มด่ำกับบรรยากาศกันไปด้วยกันนะคะ วันนี้บอกได้เลยคำเดียวว่าอากาศดีมากๆเลยค่ะ กับอุณหภูมิ สิบเก้า องศาในเมืองเอเซนประเทศเยอรมัน เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าต้นไม้ยังไม่มีใบเลยค่ะ แต่พื้นข้างล่างเขียวขจีพร้อมกับดอกไม้ประดับพื้นดินอันสวยงามมากๆเลยค่ะ มีทั้งสีเหลืองสีขาวสลับกันไปค่ะ เห็นไหมคะ นี่ล่ะค่ะ สีเหลืองสีขาวเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งให้โลกของเรานี้น่าอยู่สวยงามมากๆเลยค่ะ เห็นต้นไม้อยู่ข้างหน้าไหมคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีใบ แต่กิ่งก้านของเขากลับดูสวยงามค่ะ ไม่แพ้ตอนที่เขามีใบเลยนะคะ วิลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะ วรุตาชอบบรรยากาศแบบนี้สุดๆเลยล่ะค่ะ ชื่นใจค่ะ ต้นไม้เยอะๆ กับลมเย็นแสงแดดอ่อนๆ กับความเงียบสงบฟังเสียงนกร้อง หาความสุขแบบอย่างนี้ หาไม่ได้ง่ายนะคะเพื่อนๆ เพราะทุกวันแต่ละวันของเรามันมีแต่ความสับสนวกวนวุ่นวายกันไปหมดเลยค่ะ ทุกวินาทีจะต้องเร่งรีบกันตลอด หาเวลากันบ้างนะคะ มาพักผ่อนอยู่กับตัวเองอยู่กับธรรมชาติอันแสนจะสดชื่นกันค่ะ เดินกันลงกันไปนะคะ เดี๋ยววรุตาจะเดินวนตามปาร์คตรงนี้ค่ะ เห็นตอไม้ข้างหน้านั้นไหมคะ เป็นตอไม้ของมุกเอแคะเป็นถั่วอีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่วรุตา มาเก็บกินตลอด แต่พอมาเมื่อปีที่แล้ว กลับกลายไปเหลือแต่ตอค่ะ กลายเป็นเรื่องเศร้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ เขามีอายุ วรุตาคิดว่า เป็นร้อยนะคะ เป็นร้อยเลยทีเดียว ดูต้นข้างหน้าโน้นก็นะคะ ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยเช่นเดียวกันค่ะ ต้นไม้ในเมืองประเทศเยอรมันเขามีต้นไม้ที่ อายุเกินร้อยปีเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ เราจะดูว่าต้นไม้นั้นมีอายุเก่าแก่มากน้อยแค่ไหนก็ดูสภาพของเขาละค่ะ ตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ ก็เหมือนกับคนเรานี่ละค่ะ พอแก่ตัวเดี๋ยวไอ้นั่นก็เหี่ยว เดี๋ยวไอ้นั่นก็ย่น เดี๋ยวไอ้นั่นก็ย้อยตรงตามสภาวะของเราละค่ะ เห็นดอกไม้สีเหลืองไหมคะ ที่ประดับบนพื้นดินนะคะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆมาอยู่ตรงนี้กันด้วยกันนะคะ แล้วก็จะได้ชมบรรยากาศอันแสนสวยนี้ไปด้วยกันค่ะ เห็นมุมนี้ไหมคะ เป็นดอกดารารัตน์ขนาดเล็กค่ะ เป็นดอกไม้ที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านได้ทรงมอบให้กับพระราชินี เป็นดอกไม้ ดอกแรกนะคะ ถ้าวรุตาจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้ ในวันที่ท่าน สวรรคตคนไทยทั้งหลายก็ได้ร่วมใจกันพับดอกดารารัตน์นี่แหละค่ะ เป็นดอกไม้ที่สวยงามและเป็นดอกไม้ที่ บ่งบอกถึงฤดูแห่งใบไม้ผลิค่ะ ดอกดารารัตน์ที่นี่หรือก็เรียกว่าดอกนาซิสค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นธรรมชาติที่ สวยงาม เดินกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูมุมดอกดารารัตน์มุมนู้นอีกมุมนึงค่ะ นี่เป็นอีกมุมเอกความสวยงามที่วรุตาอยากให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยกันนะคะ กับความสดชื่นสวยงามของธรรมชาติที่สร้างสรรค์ให้กับเราดอกไม้แสนสวย ที่ขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ แล้วนี่ก็คือตัวอาคารค่ะ ที่วรุตาบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะสง่าแล้วก็ ในท่ามกลางสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ วรุตาก็ต้องจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับ สตัดการ์เด้นในเมืองเอเซนประเทศเยอรมันค่ะ อยู่ดีมีสุขเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Waruta Simple Life ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ